외톨이야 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 외톨이야.
จงตื่นเถิด เปิดตาหาความรู้ เรียนคำครูคำพระเจ้าเฝ้าขยัน จะอุดมสมบัติปัจจุบัน แต่สวรรค์ดีกว่าเราอย่าลืม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการดาราศาสตร์รอบรู้กับหมีภูนักอวกาศค่ะ
ดาราศาสตร์โลกรู้กับหมีภูนักอวกาศค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงวิชยาดาจันพวงหรือขวัญค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงทวรัตน์อร่ามเรืองหรือโดนัทค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงวรัญญาจินทานวงศ์หรือเบสค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะเรามาให้สาระความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง
galaxy ค่ะ
และในวันนี้นะคะ เราได้รับการอุปการะคุณอุปกรณ์ประกอบฉาก และสื่อการเรียนรู้การสอนจากองค์การนาซา
นาซาค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะ รายการของเราก็มีเนื้อหาสาระเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันเต็มอิ่มครบรสกันแน่นอนเลยนะคะ เชิญคนแรกโดนัทเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆคงสงสัยแล้วสิคะว่า galaxy คืออะไร galaxy หรือดาราศาสตร์คือระบบของดวงดาวประกอบด้วยดาวเคราะห์ดาวหางเนบิวลาอุกกาบาตฝุ่นและแก๊สในอวกาศค่ะ ในปัจจุบันคาดว่าในจักรวาลมี galaxy อยู่ประมาณ 100,000 ล้าน galaxy เลยทีเดียวนะคะ ในแต่ละ galaxy มีดาวฤกษ์จำนวนนับแสนล้านดวงรวมตัวกันอยู่ด้วยแรงโน้มถ่วงระหว่างดาวฤกษ์กับหลุมดำซึ่งมีมวลมหาศาลอยู่ณจุดศูนย์กลางของ galaxy โดยมีเนบิวลาซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สและฝุ่นละอองที่เกาะกลุ่มอยู่ที่ว่างระหว่างดาวฤกษ์ galaxy เกิดขึ้นหลังบิ๊กแบงประมาณ 1,000 ล้านปี เกิดจากกลุ่มแก๊สซึ่งยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงโน้มถ่วงแยกเป็นกลุ่มๆ แต่ละกลุ่มกำเนิดเป็นดาวฤกษ์จำนวนมาก galaxy ที่ระบบสุริยะสังกัดอยู่ คือ galaxy ทางช้างเผือก หรือมิลกี้เวย์ galaxy ของเรานั่นเองค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆโดนัทเนี่ยสุดยอดไปเลยนะคะ แต่ไม่ใช่แค่โดนัทคนเดียวนะที่มีอะไรมาฝากปันกับเบสก็มีเหมือนกัน เชิญเบสก่อนเป็นคนแรกเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> สำหรับของเบนนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง galaxy ของเรานั่นเองค่ะ หรือว่า Milky Way นั่นเองนะคะ ตามรูปเลยค่ะ ค่ะ ในคืนเดือนมืดท้องฟ้าแจ่มใสไร้เมฆหมอกนะคะ เมื่อเรามองไปบนท้องฟ้า เราจะเห็นดวงดาวเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราสามารถมองเห็นทางช้างเผือกของเราได้ค่ะ ซึ่งชาวกรีกนะคะ เรียกทางช้างเผือกของเราว่าทางน้ำนมค่ะ นักปรัชญาชาวกรีกหรือชื่อคีโมริตัส เสนอว่าแถบสว่างที่อยู่บนฟากฟ้ายามราตรีมีชื่อ ทางช้างเผือก ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วยดวงดาวที่อยู่ไกลออกไป ซึ่งความคิดของคีโมริตัสนะคะ ก็ดันไปตรงกับความคิดของนักดาราศาสตร์ชื่อ อาบูรายานอันบิรูนีค่ะ เป็นชาวเปอร์เซียนะคะ และการพิสูจน์ทฤษฎีดังกล่าวนี้ก็เกิดขึ้นในปีคศ 1610 ค่ะ เมื่อกาลิเลโอกาลิเลอีนะคะ ศึกษาดาราจักรทางช้างเผือกผ่านกล้องโทรทัศน์ค่ะ จนค้นพบว่าประกอบไปด้วยดาวจางๆเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเรามองทางนี้นะคะ เมื่อมองข้างๆแล้ว <coughs> ทางช้างเผือกของเรานะคะ จะเห็นเป็นรูปนี้นะคะ ข้างบนและข้างล่างจะห่างกันถึง 15,000 ปีแสงเลยค่ะ ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ แต่เมื่อมองจากข้างบนแล้วเราจะเห็นเป็นแบบหมุนเหมือนก้นหอยหรือว่าหมุนแบบสไปรัลค่ะ ขวาและซ้ายจะห่างกันถึง 100,000 ปีแสงกันนะคะ <coughs> ค่ะ แล้วระบบสุริยะจักรวาลนะคะ จะอยู่ทางขวาของระบบของ Milky Way ค่ะ แล้วทางช้างเผือกนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านชื่ออันโดรเมดาและก็ M81 ค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคงทราบแล้วสิคะว่า galaxy ทางช้างเผือกของเราเป็นอย่างไร แต่ก็คงไม่ทราบว่าเรามี galaxy เพื่อนบ้านอยู่อีกหลาย galaxy เลยทีเดียว เราอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ขวัญมาเลย เฮีย
ขอบคุณโดนัทมากนะคะขอบคุณเบนด้วยนะคะ
พูดอะไรของเขาวะเนี่ย
ค่ะสำหรับ galaxy เพื่อนบ้านของเรานะคะ ในคืนที่ท้องฟ้าเปิดฟ้ามืดสว่างไสวนะคะ นอกจากเราจะมองเห็น ทั้งดาวฤกษ์เนบิวลาหรือแม้แต่ทางช้างเผือกของเราแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถมองเห็น galaxy เพื่อนบ้านของเรา ไม่ว่าจะเป็น galaxy แมกเจลแลนใหญ่และ galaxy แมกเจลแลนเล็กนะคะ
โคตรลำบากเลยเฮีย
ซึ่งอยู่ทางขอบฟ้าทางทิศใต้นั่นเองนะคะ ถ้าเราอยู่ทางทิศเหนือนะคะ หรือเป็นชาวเหนือเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็น galaxy ทั้งสองอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่า เหนือกับใต้มันอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะ แล้วก็ galaxy เพื่อนบ้านของเราก็มีอีกนะคะ อย่างเช่น galaxy แอนโดรเมดานะคะนี่ค่ะ แล้วก็ galaxy M81 นะคะอยู่นี่นะคะ ซึ่งเป็น galaxy เพื่อนบ้านของเรานะคะ galaxy แอนโดรเมดาเนี่ยอยู่ห่างจากโลกประมาณ 2.4 ล้านปีแสง เป็น galaxy แบบกังหัน หรือแบบสไปรัลนั่นเองนะคะ และนักวิทยาศาสตร์นะคะได้จำแนก ลักษณะของ galaxy เนี่ยออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ นั่นคือ 1 แบบกังหันหรือแบบ spiral 2 แบบกังหันมีแกนหรือแบบ ball spiral แล้วก็3นะคะรูปไข่ข้อ 4 นะคะก็คือไร้รูปทรงไร้รูปร่างอย่างเช่น galaxy แมกเจลแนนั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของประเภทของ galaxy นะคะ
ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ ข้อมูลที่ขวัญเอามาให้เราเนี่ย สุดยอดมากเลยค่ะ งั้นเราขอเชิญนักวิทยากรของ NASA นะคะ เป็นนักบินอวกาศค่ะ มาจาก NASA เลยนะคะ ย้ำค่ะ มาจาก NASA นะคะ เชิญคุณ thanyanop Lophong พานิชและคุณณัฐวดีชาติแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอเชิญ บอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการไปเยือนอวกาศหลายร้อยครั้งของคุณทั้งสองคนให้ ผู้ชมแล้วก็พวกเราได้ฟังด้วยนะคะ
ครับจากประสบการณ์นะครับ ก็ได้สรุปออกมาว่าดาราจักรนะครับมีขนาดน้อยใหญ่ต่างกันไป มีตั้งแต่ดาราจักรขนาดแคระที่มีดาวฤกษ์เป็นถึง10ล้านกว่าดวง จนไปถึงดาราจักรขนาดยักษ์ที่มีดาวฤกษ์เป็นล้านล้านดวงเลยนะครับ ที่โคจรอยู่รอบจุดศูนย์กลางเดียวกันใช่ไหมครับนะ
ใช่ค่ะ แล้วดาราจักรหนึ่งนะคะ ก็ยังมีระบบดาวหลายระบบกระจุกดาวมาก และดวงอาทิตย์ของเราก็ยังเป็น อยู่ในบรรดาดาวฤกษ์นะคะ แล้วเป็นจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะที่มีโลกและวัตถุอื่นๆโคจรรอบค่ะ
อ๋อ ขอขอบคุณคุณณัฐวดีแล้วก็คุณธัญนพด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะ แม้ต่อให้เราเนี่ยบอกเนื้อหาสาระมากมายยังไง แต่ถ้าไม่ได้ไปเห็นกับตาแบบคุณธัญนพแล้วก็คุณณัฐวดีแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางรู้หรอกค่ะเขาทั้งสองเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่คราวหน้าเนี่ยส่งรูปภาพมาให้ดูบ้างก็ได้นะคะ เอาละค่ะขวัญเหงามากๆแล้วเพื่อนๆคะเชิญเข้ามาหาขวัญหน่อยสิเร็ว
เอาว่าขวัญเหงาเป็นด้วยนะ
ๆเหงาค่ะนิดนึงค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆคะสำหรับช่วงนี้ค่ะก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วค่ะ เราก็มีเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากเบสมาให้เพื่อนๆได้รู้กันค่ะ
ค่ะเกร็ดความรู้ของเบสนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องปีแสงค่ะเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าปีนึงเนี่ยมีกี่วินาที ปีนึงนะมีตั้ง 3.15 คูณ 10ยกกำลัง 7 เมตรต่อวินาทีเลยนะคะ ค่ะ เมื่อรวมๆแล้วนะคะ ก็จะ 1 ปีแสงก็จะเท่ากับ 9.5 ล้านล้านกิโลเมตรเลยนะคะ ไกลมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนบ้านของเราอยู่ประมาณ 2.8 ล้านล้านปีแสงนะคะแสดงว่าอยู่ไกลมากค่ะ เช่นแอนโดรเมดาเป็นต้นนะคะ ค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่า ปีแสงเนี่ยคืออะไร และทีนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของเราจริงๆ แล้วล่ะ เรามีคำถามมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยบอกลักษณะของมิลกี้เวย์หรือ galaxy ทางช้างเผือกนะคะ แล้วก็บอกประเภทของ galaxy มาให้ครบด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ตอบถูก 3 ท่านแรกนะคะ รับไปเลย หนังสือเรื่อง galaxy จากพรรำไพบุ๊กนะคะ ที่เขียนโดย 5 นักเขียนชั้นนำ5 นักเขียนเลยนะคะย้ำนะคะคุณก็คือคุณวรัญญา คุณณัฐวดี คุณธัญนก คุณทวันรัตน์ และก็คุณวิชยาดานะคะ ย้ำนะคะ จากสำนักพิมพ์พรรำไพบุ๊กค่ะ และเชิญร่วมตอบคำถามได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงคืนของวันนี้เลยนะคะ ที่ห้องชั้นมัธยมศึกษาปี3/1 ชั้น 4 ตึกบาเย 500 ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี 34000 นะคะ ขอขอบคุณบอสเทเลคอมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำ
เอาละค่ะ ขอขอบคุณเครื่องแต่งกายสวยๆจากมินิมาร์ทอัสสัมชัญคอลเลจอุบลราชธานีค่ะ
ขอขอบคุณเครื่องแต่งหน้าจาก Pilot of Bayet School อัสสัมชัญอุบลราชธานีค่ะ
สำหรับวันนี้ก็มีคำคงคติมาสอนเพื่อนๆอีกแล้วนะคะก็คือ
ลาบอ
ออมเนีย วินชิส เรียอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จค่ะ
อุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ